Garmin Forerunner หกสี่ห้า เครื่องนี้เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นชุดฝาหลังของเดิมที่ขาใส่สลักสายนาฬิกาหักนะครับ ก็ไม่สามารถใส่สายนาฬิกาได้ อันนี้ชาร์จไฟเข้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถอดสายชาร์จเซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกติ กระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่ บาร์โค้ดมีเราก็ย้ายมาให้จุดชาร์จเหมือนใหม่นะครับ ก็นำมาวางที่บนมือนำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ปุ่มย้อนกลับปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ อันนี้มอเตอร์ทำงานชาร์จไฟขึ้นสถานะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์เรายินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ